รองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ลงพื้นที่ขยายผลดำเนินคดี เครือข่ายกลุ่มขบวนการขนโรฮิงจา จากพื้นที่ชายแดนจังหวัดตากเข้าสู่กรุงเทพ เบื้องต้นพบรถกระบะของกลางและออกหมายจับผู้เกี่ยวข้อง 5 คนค่ะ พลตำรวจตรีอาชยนไกรทอง รองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง เป็นประธานปล่อยแถวระดมกำลังปิดล้อมตรวจค้นขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้าประเทศ ซึ่งเป็นการขยายผลจากกรณีการลักลอบขนแรงงานชาวโรฮิงจาจำนวน 18 คนเข้าไปยังพื้นที่ชั้นในและถูกจับกุมได้บริเวณเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร รองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกล่าวว่าสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้บูรณาการทำงานร่วมกับตำรวจภูธรภาค 6 ทหารกองกำลังนเรศวรและหน่วยงานด้านความมั่นคง ปิดล้อมตรวจค้นบ้านเป้าหมาย 2 จุด และมีการติดตามกลุ่มบุคคลอีก 2 กลุ่ม ขยายผลจนตรวจพบรถกระบะหมายเลขทะเบียนกไก่คควาย 7398 ตาก ซึ่งเป็นรถของกลางที่ใช้ขนชาวโรฮิงจา จากอำเภอแม่สอดเข้าไปยังในพื้นที่ชั้นใน โดยพบรถที่บ้านเลขที่ 206/7 ในเขตชุมชนอิสลาม เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ซึ่งในวันนี้มีการปฏิบัติงานพร้อมกัน 5 จุดคือ ที่จังหวัดตาก กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นครศรีธรรมราช และนราธิวาส และได้ออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องจำนวน 5 คน โดยจะพยายามรวมหลักฐานให้ได้มากที่สุด เพื่อขยายผลไปถึงทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีได้สั่งการอย่างชัดเจนว่า ใครเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือประชาชนทั่วไป ก็จะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดทุกคน
ขอบคุณนะน้องๆสื่อมวลชน
เกี่ยวกับภารกิจใดครับผม
สืบเนื่องจากคณะทำงานสืบสวนปราบปรามบุคคลลักลอบหลบหนีเข้าเมืองนะครับที่มีท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผบ.ตร.เป็นหัวหน้าคณะทำงาน
ครับ ครับ ครับ
สั่งการโดยท่านผบ.ตร.ท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข นะครับสั่งการให้คณะทำงานเนี่ยเข้ามามีการออกหมายค้นทั้งหมด2หมายและติดตามกลุ่มบุคคลอีก2กลุ่มนะครับวันนี้ บูรณาการกันกำลังระหว่างสตม.ตำรวจภูธรภาค 6 โดยท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ได้เข้ามาร่วมปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็มีบก.ตม.ต่างๆที่เข้ามา หน่วยทหารในพื้นที่นะครับหน่วยงานความมั่นคงได้บูรณาการกันเข้าไปปิดล้อมตรวจค้นบ้าน2เป้าหมายนะครับก็พบเจ้าของรถนะครับแล้วก็ได้ขยายผลต่อมาจนเจอรถที่ได้ทำการขนโรฮิงญาเนี่ยจากทางแม่สอดเนี่ยเข้าไปยังพื้นที่ชั้นในนะครับในวันนี้เรามีการปฏิบัติหน้าที่กัน5จุด คือที่ตากที่กรุงเทพที่ปทุมที่นครศรีธรรมราชและที่ นราธิวาสผลการปฏิบัติก็จะนำเรียนให้ทางพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็สื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้สรุปผลแล้ว วันนี้เราออกหมายจับไป5หมายนะครับของกระบวนการลักลอบขนคนเข้ามาในพื้นที่ชั้นในถือว่ามีการได้บูรณาการกำลังร่วมกันทั้งหมดนะครับ
โดยรวมแล้วผู้ต้องหาประมาณสักกี่คนครับท่านครับ
ตอนนี้ออกหมายจับไป5คนกำลังจะออกหมายจับเพิ่มอีกประมาณ 4-5 คนนะครับ
ในส่วนที่เป็นของกลางนี่เราได้แล้ว
ของกลางวันนี้เราได้รถแล้วครับได้รถที่ดำเนินการในการขนคนจากพื้นที่ ชายแดนเข้าไปในพื้นที่ชั้นในครับ
ดูจากพยานหลักฐานที่เราได้มานี่คิดว่าเป็นยังไงบ้างมัดตัวได้ไหม
ครับก็จะพยายามรวบรวมพยานหลักฐานให้มากที่สุดแล้วก็จะขยายผลไปถึงทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้มากที่สุดครับ
อะไรนะ
ตรงนี้นี่เรามีเจ้าหน้าที่ที่เรามีส่วนเกี่ยวข้องไหมฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่การขยายผลนะครับแล้วก็ต้องนำเรียนว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีได้สั่งการชัดเจนว่าใครเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ใดก็จะต้องดำเนินคดีโดยเฉียบขาดทุกรายนะครับ
ท่านครับมันเป็นเคสเดียวกับที่ท่าอากาศยานหรือเปล่าดอนเมืองหรือเปล่า ที่ขนโรฮิงญา
ครับเคสนี้ครับ
เคสนี้นะฮะ
ครับผม